สวัสดีค่ะ พบกับโสอีกรอบนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวโสจะมา unboxing นะคะ กระเป๋า Chanel นะคะ นี่เป็น Chanel 21A นะคะ เป็น season ล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่หาค่อนข้างยากด้วยนะคะ ใบนี้นะคะโสไม่ได้จากช็อปโดยตรงนะคะ เนื่องจากว่า SA นะคะไม่สามารถหาของให้โสได้นะคะ ก็เลยไปมองหา reseller นะคะที่เขาขายเนาะก็เลยได้ใบนี้มานะคะ ซึ่งราคาก็จะถูกกว่าราคา retail นะคะ แต่ส่วนตัวแล้วก็มีความรู้สึกว่ารุ่นนี้ใช้งานได้จริง แล้วก็คุ้มมากๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อรุ่นนี้มานะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเนาะว่าโสได้รุ่นไหนมานะคะ เดี๋ยวเราดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ดูด้านในนะคะ ก็ เขาก็จะมีใบเสร็จมาให้นะคะ เนาะอันนี้เป็นการ์ดแล้วก็ มีใบเสร็จนะคะใบเสร็จนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าได้รุ่นไหนมา นี่ รุ่นนี้มานะคะเป็น small vanity นะคะ with chain นะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นที่มี handle แบบนี้นะคะ เป็นรุ่นที่มีหัวจับแบบนี้นะคะ คือแบบน่ารักมากๆนะคะ คือส่วนตัวนะชอบกระเป๋าทรง vanity อยู่แล้วนะคะ แล้วก็พอรุ่นนี้ออกมานะคะ มีหูจับให้ด้วยนะคะ คือทำออกมาแล้วแบบหนูน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็เลยชอบมากๆเลยรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ที่ได้มาเนี่ยจะเป็นอะไหล่ทองนะคะ นี่แต่สายเขาไม่สามารถถอดได้นะคะ นี่ เนาะข้างในก็จะเป็นพวกแท็กนี่นะคะ ราคาของเขา นะคะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อราคานี้นะคะ ซื้อราคาสูงกว่านะคะ ก็ที่ได้มานะคะก็จะเป็น โฮโนแกรมนะคะ31นะคะ ก็คือเป็น season ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆละกัน แบบน่ารักมากๆนะคะ เขามีหลายสีเหมือนกันนะคะ สีชมพูนะคะก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วคือกระเป๋าสีชมพูโสค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ก็ เลยเลือกสีดำมานะคะ เพราะว่ามีแค่สีดำนะคะ จริงๆแล้ว ใจจริงอยากได้สีเบจนะคะ แต่ว่าสีเบจเนี่ยหาค่อนข้างยากนะคะ ไม่มีของนะคะ แต่ว่าที่เขามีให้นะคะ ก็คือมีสีดำก็เลยเอามานะคะ นี่ให้ดู น่ารักมากนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ เป็นหนัง lambskin นะคะ เป็นอะไหล่ทองนะคะ อะไหล่ทองรุ่นนี้นะคะ เป็นอะไหล่ทองแบบด้านๆวินเทจนะคะ เขาจะไม่ shiny ไม่วาวนะคะ นี่ ก้นกระเป๋า นะคะ หูจับ พอเพิ่มหูจับมามีความรู้สึกว่าเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ แล้วก็ตัวสายนะคะ นี่เขาจะทำร้อยออกมาแบบนี้นะคะ นี่ เนาะ เพิ่มเติมแบบนี้คือตัวสายที่เขาเพิ่มมา แล้วก็อะไหล่เนี่ยจะเป็นอะไหล่สีทองนะคะ แต่ว่าเป็นทองวินเทจนะคะ ทองแบบไม่วาวนะคะ ทองแบบสีด้านๆนะคะ แบบนี้ จะดูด้านๆ ก็สวยดีนะคะ นี่ น่ารักดี นี่แบบน่ารักมาก ถือแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็สะพาย crossbody อะไรพวกนี้ได้นะคะ แล้วก็มาดูด้านในละกัน ด้านในนะคะก็ นี่ ก็จะเป็นช่องโล่งๆหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็จะมีที่ใส่การ์ดให้เรานะคะ3ใบด้านบนนะคะ ตรงนี้ไว้เสียบลิปสติกนะคะ ตรงนี้ ไว้ใส่ลิปสติกนะคะ ก็คือรุ่นนี้สวมมีอยู่แล้วนะคะ เป็นรุ่นที่ไม่มีหูนะคะ แล้วก็ใช้งานแล้วรู้สึกชอบมากๆนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ รุ่นนี้แล้วก็ใส่ของได้เยอะมาก ใส่มือถือได้นะคะ แล้วก็ใส่พวก ของใช้นะคะจำเป็นอื่นๆได้อีกเยอะเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้โสมีความรู้สึกว่ารุ่นนี้ คุ้มนะคะ คุ้มกว่าใบเล็กๆนะคะ ในตระกูล Small Little Good นะคะ ซึ่งตัว Vanity นะคะ ที่เป็นหูแบบนี้เขาจะมีอยู่2ไซส์นะคะ อีกไซส์หนึ่งเป็นไซส์เล็กนะคะ แล้วก็อีกนี้ก็คือเป็นไซส์ขนาดนี้นะคะ คือไอ้ตัวหนึ่งไซส์เล็กนะคะ ราคาเขาก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ใบเล็กนะคะในความรู้สึกของตัวเองนะคะ ก็คือคิดว่าซื้อมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่ามันเล็กมากนะคะ แล้วก็ใส่มือถือไม่ได้นะคะ แต่ว่าใบนี้คือมันครบจบเหมือนกระเป๋าเลยนะคะ ก็คือใส่มือถือได้นะคะ แล้วก็มีความน่ารักมากๆนะคะ นี่ เห็นไหมก็เดี๋ยวให้โสให้ดูแล้วกันนะคะ รุ่นที่ไม่มีสายเนาะ อันนี้ก็คือใบของโสนะคะ อีกใบนะคะ ที่ไม่มีสายนะคะ นี่เขาก็ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ ก็คือแค่เพิ่มหูเข้ามานั่นเองนะคะ แล้วคือไซส์มันเท่ากันนะคะ เนี่ย ส่วนตัวนี้ถ้าแบบว่าเราอยากถือหูจับแบบนี้นะคะ แต่ว่ากลัวแบบว่าสายมันถอดไม่ได้ใช่ไหม เราก็จะไปทำการเก็บสายแบบนี้ได้นะคะ ก็คือเอาสายตัวเนี้ยมาม้วนแบบนี้นะคะ เนี่ย มาม้วนตรงหูจับแบบเนี้ย ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย เราจะเก็บสายนะคะ แล้วก็เอามาม้วนแบบนี้ก็ได้ ถ้าแบบว่า เราไม่อยากเราอยากจะถือแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เราไม่อยากให้สายมันแบบว่าห้อยลงมาเกะกะนะคะ เราก็เอามาม้วนแบบนี้ก็ได้ แบบเนี้ย นี่ ก็ถือแบบนี้มันก็จะทำให้หูกระเป๋าดูสวยขึ้นนะโสว่าเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม นะคะ ก็ถือแบบนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวก็ โสถือให้ดูแล้วกันนะคะนี่ถ้าเราจะถือแบบนี้ก็ได้เห็นไหมคะ แล้วก็เราจะมาคล้องแขนแบบนี้ก็ได้แบบนี้ ก็ได้นะคะแต่ว่าใครข้อมือใหญ่ๆอาจจะใส่เข้าไม่ได้นะคะพอดีข้อมือไม่ใหญ่นะคะก็สามารถที่จะแบบว่าถือในลักษณะแบบนี้ได้นะคะนี่ ดูใกล้ๆ นี่นะคะก็ ถ้าเราจะถือแบบนี้นะคะก็ถือได้นะคะแบบนี้ หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่กำลังมองหา Chanel นะคะรุ่นนี้อยู่นะคะก็รีวิวให้ดูแล้วนะคะก็ไม่ได้แตกต่างกับรุ่นเก่ามากนักนะคะเพียงแต่เพิ่มมาที่เพิ่มมาก็คือแค่หูเท่านั้นนะคะแล้วก็ราคาก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะราคาเพิ่มขึ้นประมาณ 500-600 เหรียญเลยนะคะสำหรับ รุ่นหูไม่มีหูกับไม่มีหูนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะโสต้องไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย